Đem ta đi qua.
ตอนนี้ก็มาถึงร้านเอ็มโอดแล้วนะครับ ก็คุณทวดนะครับ แล้วก็ย่าปัง ก็กำลังนั่งรอหลังจากที่สั่งอาหารกับ โกสาวไปแล้วนะครับ อ้าวนางเหลนตัวแสบ สู้ตายค่ะ สู้ตาย สู้ตายตลอด
ให้สู้มากนะ5 นิ้วเลยไม่สอง
5 นิ้วอ้าวสู้อีกข้างหนึ่งค่ะ โอเค ทีนี้ถามเดี๋ยวลุงจะถามคำถามหนึ่งนะคะ อ้าวใครเป็นคนดียกมือขึ้นค่ะ โอ้คนดียกมือขึ้นค่ะ ด้วยความมั่นใจค่ะ เอายกให้สูงกว่านั้นหน่อยเอาใครเป็นคนดียุก็คือ โอ้ เป็นคนดีด้วยความมั่นใจค่ะ
ทุกอย่าง
เก่งค่ะ คุณย่ามิ่งก็ออนซอนหลายค่ะเอ้ยเอาชื่นใจย่ามิ่งก่อนสิ เข้ากล้องอู้อีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่งโอ้เก่งค่ะ เก่งค่ะโอ้ยคนดีโอ้ย
กินขนมไหม
ตอนนี้อาหารก็เสิร์ฟมาแล้วนะครับ ก็จะมีไข่กระทะ
โอ้ขอสุกๆหน่อยค่ะ ขอสุกๆจานหนึ่งของเด็กค่ะ เอา
อันนี้ก็ข้าวต้มของคุณทวดนะครับ อันนี้ไข่กระทะของช่างภาพ ย่าปังก็ต้องบริการคุณทวดเหมือนเดิมครับ กินข้าวต้มตอนเช้า อ้าวเจ๊ฉีดยาหรือยังเช้าเนี่ย ฉีดแล้ว ก็จะกินแล้วครับ ดีไหมครับ ทีนี้ ลุงกับ หลานตัวแสบ อ่ะสู้ตายกับลุงหน่อยสิ สู้ตายลุงก็สู้ตายเห็นไหมคะอ้า ว
Bánh này xấu vàng cái đó.
คุณลุงจำเป็นนะครับท่านผู้ชม มาเป็นลุงเอาตอน30กว่าๆนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
Ui.
อ้าวน้องแฮมยิ้มหน่อยค่ะ น้องแฮมยิ้มหน่อยลูก ยิ้มอู้ ดีจังเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวลุงก็จะเขียนเป็น แผ่นแล้วก็ให้หนูไปเปิดดูกับพ่อเมฆนะคะ เน่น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 ลุงก็อ้วนมากเลยครับท่านผู้ชมอ้วนจริงๆเลยกินดีอยู่ดีครับ และเที่ยวดีด้วย
อ้วนแต่mong vậy thôi đấy.
เออฮ่าฮ่า
Mà nhiều tuổi
อาหารไปนะครับ
ít tuổi mới tay
สวัสดีบึบ อ้าวหันไปหาย่าปังกำลังคน ข้าวต้มให้ ปู่ทวด กินอยู่ปู่ทวดอารมณ์ดีอ้าวปู่ทวดสู้ตายหน่อย ปู่ทวดชู2 นิ้วหน่อยเร็ว ปู่ทวดชู2 นิ้วหน่อย เจอตายเจอไฮงอนอ๋อปู่ทวดสู้ตายอยู่ตลอดเลย ปู่ทวดอารมณ์ดี
ย้อนไปเจ้ายกให้นิ้วกลาง
<laughs> ออกกำลังกายนิ้วครับ อันนี้ก็เจนะครับ โอ
เจไหม
้ แก้วเถาครับบอแมนเจ
เจอไอ้โผ
แก้วเถา
ไป
แก้วเถาอันนี้ก็แก้วเถา โอ้โยยโอ้ยกดแก้วเถาบุบุแกโอ้ยโยยแก้วเถาบุลำแกโอ้ยโยยโอ้ย อันนี้แก้วหน่อยบอกอ๋อ อ้าว แก้วน้อย ยกมือ ยกสองนิ้วสู้ สู้ได้ โอ้ย ได้แค่แก้วน้อย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอเจี๊ยะก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่
ของลุงล่ะ กินของหนูก็พอแล้ว